มังกรนะคะ 3 5 9 ลด 5 เซต0ตอบ
12ครับ
ตอบ 12 ถูกต้องครับ 4 6 9 9 เซต0ตอบ
28ครับ
ตอบ 28 ถูกต้องครับ 4 3 ลด 4 7 เซต0ตอบ
10ครับ
ตอบ 10 ถูกต้องครับ 9 1 2 6 เซต0ตอบ
18ครับ
ตอบ 18 ถูกต้องครับ เก่งมาก